สวัสดีครับ หลังจากที่ Apple ปล่อย iOS สิบแปดจุดสอง Beta หนึ่ง และ Beta สอง ปล่อยมาให้อัปเดตกันแบบ สอง สัปดาห์ต่อ หนึ่ง เวอร์ชัน ตอนนี้ Apple เปลี่ยนมาปล่อยแบบสัปดาห์ต่อสัปดาห์แทนแล้วครับ สัปดาห์นี้เรามาอัปเดตกันต่อกับ iOS สิบแปดจุดสอง Beta สาม โดยตอนนี้ปล่อยมาเฉพาะเวอร์ชันสำหรับนักพัฒนานะครับ เวอร์ชัน Public Beta น่าจะตามมาในเร็วๆนี้ มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบเลยครับ โดยตอนนี้คาดกันว่า iOS สิบแปดจุดสอง ตัวเต็ม จะปล่อยมาให้ผู้ใช้ทั่วโลกอัปเดตกันต้นเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ จะมาจริงไหม เรามาติดตามไปด้วยกันครับ สำหรับ iOS สิบแปดจุดสอง รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ และสำหรับคุณสมบัติ Apple Intelligence รองรับเครื่องในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เช่นกัน โดยตอนนี้คุณสมบัติ Apple Intelligence ยังคงไม่รองรับการใช้งานในยุโรปและจีนนะครับ นอกเหนือจาก iOS สิบแปดจุดสอง Beta สาม แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS สิบแปดจุดสอง Beta สาม macOS สิบห้าจุดสอง Beta สาม tvOS สิบแปดจุดสอง Beta สอง watchOS สิบเอ็ดจุดสอง Beta สอง มาให้อัปเดตกันด้วยครับ แต่ยังไม่มี visionOS สองจุดสอง Beta สอง นะครับ สำหรับการอัปเดตครั้งนี้จาก iOS สิบแปดจุดสอง Beta สอง เป็น iOS สิบแปดจุดสอง Beta สาม บน iPhone สิบหก Pro Max ขนาดไฟล์ไม่ใหญ่มากครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ กิกะไบต์ เราไปอัปเดตกันเลยครับ การอัปเดตครั้งนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลง มีฟีเจอร์อะไรใหม่ แก้ไขบั๊กในส่วนไหน จะชวนอัปเดตหรือไม่ เราไปชมกันเลยครับ ภายหลังการอัปเดต หมายเลขบิวด์ใหม่ของ iOS สิบแปดจุดสอง Beta สาม คือ สอง สอง ซี ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง อี การอัปเดตครั้งนี้มาพร้อมกับการอัปเดตโมเด็มเฟิร์มแวร์ใหม่อีกครั้ง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อแบบไร้สาย และแก้ไขบั๊กที่พบ สำหรับหมายเลขเวอร์ชันของโมเด็มเฟิร์มแวร์นี้ เครื่องแต่ละรุ่นจะต่างกันไปนะครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดเป็น Beta สาม นี้ ยังคงมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงฟีเจอร์ใหม่ๆที่น่าสนใจ น่าใช้มาก เราไปชมกันเลยครับ ในแอปรูปภาพ Apple มีการอัปเดตใหม่อีกครั้งครับ ใน iOS สิบแปด จนถึง iOS สิบแปดจุดหนึ่ง เมื่อเราเปิดรูปขึ้นมา รูปจะแสดงแบบย่อขนาดลงมาเพื่อให้เห็นทั้งรูป และมีรายการรูปอยู่ด้านล่าง เมื่อเราแตะบนหน้าจอหนึ่งครั้ง รูปจะแสดงแบบเต็มจอ สลับไปมาแบบนี้ แต่ใน iOS สิบแปดจุดสอง เมื่อเราเปิดรูปขึ้นมา รูปจะแสดงแบบเต็มจอไปเลยครับ แต่ขอบด้านบนและด้านล่างจะถูกทับด้วยข้อมูลที่แสดง พร้อมรายการรูปและปุ่มคำสั่งแสดงทับอยู่ด้านล่าง เมื่อแตะบนหน้าจอ ข้อมูลรายการรูปและปุ่มคำสั่งจะหายไป แสดงรูปแบบเต็มจอโดยไม่มีอะไรมาบัง สลับกันไปแบบนี้ครับ เช่นเดียวกับการเล่นวิดีโอ รูปแบบการแสดงผลก็มีการปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่ด้วยครับ โดยใน iOS สิบแปดจุดสอง เมื่อเปิดมาจะแสดงผลแบบเต็มจอ แต่ทับขอบด้านบนด้วยข้อมูล ส่วนด้านล่างจะมีรายการรูปและปุ่มคำสั่งครับ ไม่เพียงเท่านั้นในหน้าจอนี้ การแสดงข้อมูลต่างๆ ก็ต่างไปจากเดิมด้วยครับ โดยย้ายวันที่และเวลามาอยู่ตรงกลางหน้าจอแทน และปรับฟอนต์ให้มีขนาดเล็กลง นอกจากนี้ยังเอาปุ่ม X ในการปิดหน้าจอออก แล้วเปลี่ยนเป็นปุ่มลูกศรย้อนกลับที่มุมบนซ้ายแทน เพื่อนๆชอบแบบไหนมากกว่ากัน แบบใหม่หรือแบบเก่า คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ในแอป Note หรือแอปข้อความต่างๆ เมื่อเราไฮไลท์เลือกข้อความเพื่อจะใช้งานคุณสมบัติ Writing Tools ก่อนหน้านี้ใน iOS สิบแปดจุดหนึ่ง เราต้องแตะปุ่มลูกศรเพื่อเลื่อนเมนูไปยังคำสั่ง Writing Tools แต่ใน iOS สิบแปดจุดสอง Apple ได้ปรับความยาวของเมนูคำสั่ง ให้สามารถแสดงคำสั่ง Writing Tools เพื่อให้แตะเลือกได้เลย โดยไม่ต้องแตะปุ่มลูกศรเพื่อเลื่อนคำสั่งก่อน ทำให้การใช้งานเร็วขึ้นสะดวกขึ้นอีกเยอะเลยครับ ในหน้าจอ Share Sheet สำหรับการแชร์ข้อมูล Apple เปลี่ยนดีไซน์ปุ่ม AirDrop ใหม่ ปรับให้จุดตรงกลางมีขนาดใหญ่ขึ้น และลดจำนวนเส้นจากเดิมมี สี่ เส้น ตอนนี้เหลือแค่ สาม เส้นแล้วครับ นอกจากนี้ยังเพิ่มการรองรับ Dark Mode แล้วครับ จากเดิมที่ก่อนหน้านี้เวลาเราเปิด Dark Mode ไอคอนของ Share Sheet จะเป็นโหมดสว่างเสมอ ตอนนี้สามารถแสดงผลใน Dark Mode ได้แล้วครับ ในการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ Apple ได้เพิ่มการป้องกันการเปิดแอปกล้องจากการกดปุ่ม Camera Control โดยไม่ตั้งใจแล้วครับ ซึ่งหลายๆคนพบว่าบางทีเวลาที่เราเก็บเครื่องไว้ในกระเป๋า แล้วเวลาหยิบจับเครื่องตอนที่เก็บ หรือตอนเครื่องอยู่ในกระเป๋าแล้วมีอะไรไปกดถูกปุ่มเข้า กล้องเปิดขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจ ทำให้เปลืองแบตโดยไม่รู้ตัว ตอนนี้เราสามารถเลือกเปิดหรือปิดได้แล้วครับ วิธีปิดก็ทำได้ง่ายๆ ในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนไปที่หัวข้อ Display and Brightness แล้วแตะเลือก จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด Apple ได้เพิ่มสวิตช์ Require Screen On โดยอธิบายว่าในการเปิดแอปกล้องด้วยปุ่ม Camera Control หน้าจอต้องเปิดเอาไว้ก่อน เพื่อป้องกันการกดถูกปุ่มโดยไม่ตั้งใจนั่นเองครับ เมื่อเปิดสวิตช์นี้เอาไว้ จากนี้ไปเวลาที่เครื่องปิดหน้าจออยู่ ถ้ามีการกดปุ่ม Camera Control กล้องจะไม่เปิดการทำงานขึ้นมาแล้วครับ เราต้องเปิดหน้าจอขึ้นมาก่อน เมื่อกดปุ่ม Camera Control กล้องถึงจะเปิดขึ้นมา ป้องกันปัญหาได้แล้วครับ เลือกใช้งานกันได้ตามสไตล์ของแต่ละคนได้ บางคนอาจจะชอบให้ตั้งให้พร้อมใช้งาน ไม่ว่าจะเปิดหรือปิดหน้าจอเอาไว้ ก็สามารถเปิดกล้องขึ้นมาได้ทันที สะดวกกว่า เปิดได้เร็วกว่า ถ่ายรูปได้ทันใจ บางคนไม่อยากให้เปิดโดยไม่ตั้งใจ ก็สามารถไปเลือกเปิดหรือปิดกันได้อย่างยืดหยุ่นเลยครับ ในการอัปเดตเป็น iOS สิบแปดจุดสอง Beta สอง ก่อนหน้านี้ ในการตั้งค่าการช่วยการเข้าถึง ชื่อคำสั่ง Camera Control เกิดบั๊กแสดงชื่อผิดพลาด ใน Beta สาม นี้ได้รับการแก้ไขแล้วครับ แต่ว่าไอคอนของตัวคำสั่งในตอนนี้ยังไม่รองรับการแสดงผลในโหมดมืดนะครับ ยังคงแสดงผลในโหมดสว่าง ต้องมาติดตามดูกันอีกทีใน Beta สี่ ครับ เราไปดูการอัปเดตเพิ่มเติมที่เพิ่มเข้ามาใน iOS สิบแปดจุดสอง ตั้งแต่ Beta สอง ที่ผ่านมา ซึ่งผมพบฟีเจอร์ใหม่ๆเพิ่มเติมจากการใช้งานกันครับ ในการอัปเดตเป็น iOS สิบแปดจุดสอง ในการตั้งค่า ChatGPT ถ้าเราใช้งานในเวอร์ชันฟรีที่ไม่ได้ลงทะเบียนแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนกับ ChatGPT เอาไว้ หรือยังไม่ได้ Sign in เข้าใช้บัญชีของเรา ในหน้าจอการตั้งค่าจะมีการแสดงข้อมูล Daily Limit เพื่อบอกให้ทราบว่าเราใช้งาน ChatGPT ในเวอร์ชันฟรี เกินจำนวนการใช้งานต่อวันหรือยัง โดยจะแสดงระหว่าง Under Limit นั่นคือยังไม่เกิน หรือ Over Limit นั่นคือเกินแล้ว ซึ่งจำนวนการใช้งานนี้ทาง ChatGPT เป็นคนกำหนด ไม่ใช่ Apple นะครับ และทางบริษัท OpenAI ซึ่งเป็นเจ้าของ ChatGPT ก็ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลว่าข้อจำกัดจำนวนครั้งในการใช้งานนี้คือกี่ครั้งต่อวันนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมผมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบครับ โดยเมื่อเราใช้งานเกินจำนวนครั้งต่อวันแล้ว สถานะขึ้น Over Limit แล้ว ไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้ ChatGPT ไม่ได้แล้ว ต้องไปสมัครแบบเสียตังค์เพื่อจะใช้งานต่อ แบบที่เข้าใจผิดกันไปนะครับ โดยเมื่อเราใช้งานเกินข้อจำกัดหรือ Over Limit แล้ว ยังคงใช้งานต่อได้ตามปกติครับ โดยทั่วไปตามปกติเมื่อเราใช้งานยังไม่เกินจำนวนครั้งต่อวัน ChatGPT จะใช้งานในโมเดล จี พี ที สี่ โอ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ขั้นสูง แต่เมื่อใช้งานเกินจำนวนครั้งต่อวัน สถานะขึ้น Over Limit เรายังคงใช้งานต่อได้ตามปกติครับ เพียงแต่ ChatGPT จะสลับไปใช้เวอร์ชันพื้นฐาน หรือโมเดล จี พี ที สี่ โอ mini เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อครบแล้วก็จะสลับกลับมาใช้โมเดล สี่ โอ ตามปกติครับ ซึ่งความแตกต่างของโมเดล สี่ โอ และ สี่ โอ mini เพื่อนๆสามารถดูได้จากตารางเปรียบเทียบที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ ดังนั้นในการใช้งานแบบฟรี สามารถใช้งานได้ตลอดไม่มีอะไรต้องกังวลครับ แต่เมื่อใช้งานเกินจำนวนครั้งต่อวัน ก็จะสลับไปยังโมเดลพื้นฐานที่มีฟีเจอร์และความสามารถน้อยกว่านั่นเอง โดยสำหรับคนที่สมัครใช้งาน ChatGPT Plus แบบที่มีค่าใช้จ่ายต่อเดือนและลงชื่อเข้าใช้งานเอาไว้ จะสามารถใช้งาน ChatGPT ในโมเดล สี่ โอ ได้มากขึ้น มีข้อมูลใหม่ที่อัปเดตมากขึ้น และมีฟีเจอร์ใหม่ที่ซับซ้อนมากขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งตามปกติในการใช้งาน ChatGPT ทั่วไปแบบฟรี ก็ใช้งานได้สบายๆแล้ว เพื่อนๆยังไม่ต้องรีบสมัครกันครับ แต่ถ้าใช้งานไปแล้วพบว่าต้องการการใช้งานที่ซับซ้อนมากขึ้น ใช้งานบ่อยมากขึ้น ถึงตอนนั้นค่อยสมัครอีกทีก็ยังทันครับ ใน iOS สิบแปดจุดสอง เมื่อเราดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆผ่านเน็ตจากแอป Safari นอกเหนือจากการแสดงสถานะการดาวน์โหลดทางด้านซ้ายในแถบป้อนลิงก์แล้ว เมื่อเราออกจากแอป Safari iOS จะแสดงสถานะการดาวน์โหลดให้ทราบผ่าน Dynamic Island ด้วยครับ ไม่เพียงเท่านั้นเมื่อเราปิดหน้าจอ เมื่อเปิดหน้าจอขึ้นมา ในหน้าจอล็อกจะแสดงสถานะการดาวน์โหลดให้ทราบเช่นกัน ทำให้เราติดตามความคืบหน้าในการดาวน์โหลดไฟล์ได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ ตั้งแต่ Apple ปล่อย iOS สิบแปด พร้อมแอปรูปภาพที่ดีไซน์ใหม่ทั้งหมด หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ผู้ใช้บางส่วนทั่วโลก รู้สึกไม่สะดวกในการใช้งานนั่นคือ เวลาที่เราเปิดดูคลิปวิดีโอในแอปรูปภาพ วิดีโอจะเล่นวนไปเรื่อยๆไม่หยุด เล่นจบก็เริ่มใหม่วนไปเรื่อยๆ เราต้องแตะให้หยุดเองครับ ในการอัปเดตเป็น iOS สิบแปดจุดสอง ใหม่ล่าสุด Apple ได้แก้ไขปัญหานี้แล้วครับ เราสามารถปิดการเล่นวิดีโอแบบวนไปเรื่อยๆ ในแอปรูปภาพได้แล้ว วิธีปิดก็ง่ายมาก ไปชมกันเลยครับ ในหน้าจอ Home แตะไอคอน Settings จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แตะ Apps ในรายการแอปทั้งหมดที่แสดงขึ้นมา ให้พิมพ์ค้นหาแอปรูปภาพหรือ Photos ได้เลยครับ เมื่อพิมพ์แล้วในผลลัพธ์การค้นหาให้แตะ Photos ในหน้าจอการตั้งค่าให้เพื่อนๆเลื่อนหน้าจอไปที่ Switch Loop Videos แล้วปิดการใช้งานเท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จากนี้ไปเวลาที่เล่นวิดีโอในแอปรูปภาพ วิดีโอก็จะไม่เล่นวนแล้วครับ เพื่อนๆที่อัปเดตเป็น iOS สิบแปดจุดสอง แล้วไปปิดกันได้เลยครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใหม่ล่าสุดของ iOS สิบแปดจุดสอง สัปดาห์หน้ามาดูกันครับ Apple จะปล่อย Beta สี่ ออกมาหรือไม่ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่อีกบ้าง เพื่อนๆติดตามข้อมูลการอัปเดตได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ